สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนก็คือเรื่องของคำพังเพยและสุภาษิตนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างสำนวนไทยนะคะ ที่เป็นคำพังเพยและสุภาษิตเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่แล้วค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับความหมายของคำพังเพยก่อนนะคะคำพังเพยก็คือ ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว โดยกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำพังเพยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะ นักเรียนน่าจะพอเดาออกแล้วนะคะ ว่าเป็นคำพังเพยอะไรนะคะคำตอบนะคะก็คือ สีซอให้ควายฟังค่ะ ความหมายนะคะ หมายความว่าแนะนำคนโง่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งที่มาของคำพังเพยนี้นะคะ เป็นการเปรียบเปรยถึงการสีซอให้ควายฟังนะคะ ไม่ว่าจะสีซอให้ไพเราะเพียงใด ควายก็ไม่สามารถจะรับรู้ถึงความไพเราะนั้นได้นะคะ แล้วก็ยังมีคำพังเพยนะคะ ที่มีความหมายใกล้เคียงกับสีซอให้ควายฟังนะคะ ก็คือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะ ยกตัวอย่างต่อมานะคะ จากรูปภาพนี้นะคะ ก็จะตรงกับคำพังเพยว่า หมองูตายเพราะงูค่ะ ความหมายตรงนะคะ ก็หมายถึงผู้ที่ชำนาญในการเอางูเห่ามาเลี้ยงเป็นอาชีพ ก็อาจถูกงูเห่ากัดตาย เพราะความประมาทได้นะคะ ส่วนความหมายแฝงนะคะ หมายถึงผู้ที่มีความรู้อาจตายหรือพลาดท่าเสียที เพราะความรู้ของตนก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างต่อมานะคะ จากรูปภาพนี้นะคะ ก็จะตรงกับคำพังเพยว่า ปลาหมอตายเพราะปากนะคะ ความหมายนะคะก็คือคนที่พูดพล่อยหรือพูดไม่ระวังปากจนได้รับอันตรายค่ะ คำพังเพยต่อมานะคะ จากรูปภาพก็จะมีผู้หญิงสวยๆ แล้วก็จะมีไก่นะคะ ก็จะตรงกับคำพังเพยว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ ความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง ความงามของคนเสริมแต่งให้สวยได้ ไก่จะดูสวยงามก็ตรงที่มีขนสวย เหมือนคนนะคะ หากได้แต่งหน้า ได้ทาแป้ง ได้แต่งตัวให้ดี ก็จะดูสวยงามขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ คำพังเพยต่อมานะคะ จากรูปภาพนะคะ ก็จะเห็นช้างนะคะ แล้วก็จะเห็นคนนะคะกำลังนั่งถ่ายอุจจาระกันอยู่นะคะ ซึ่งจะตรงกับคำพังเพยว่า เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้างนะคะ ความหมายนะคะก็คือทำเลียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมี ทั้งๆที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์หรือความสามารถพอค่ะ ยกตัวอย่างต่อมาค่ะ ก็จะตรงกับคำพังเพยว่า ข่มเขาโคขืนให้กินหญ้านะคะ ซึ่งมีความหมายว่าบังคับใจผู้อื่นให้ทำตามความต้องการของตนค่ะ ตัวอย่างคำพังเพยต่อมาค่ะ มีน้ำตาล มีมดนะคะ ก็จะตรงกับคำพังเพยว่า น้ำตาลใกล้มด ใครจะอดได้นะคะ ความหมายก็คือ ชายหญิงที่ใกล้ชิดกันมากนะคะ ย่อมห้ามใจไม่ให้รักกันได้ยากค่ะ ยกตัวอย่างคำพังเพยต่อมานะคะ จากรูปภาพก็จะตรงกับคำพังเพยว่า เขียนเสือให้วัวกลัวนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียขวัญหรือเกรงขามค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ จากรูปภาพนะคะก็จะมีคนนะคะที่กำลังมองไปที่กงจักรนะคะ แต่ในความคิดของเขาค่ะ เป็นรูปดอกบัว เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำพังเพยว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ ความหมายนะคะก็คือเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นดี เห็นสิ่งที่ผิดเป็นถูกนะคะ เห็นผิดเป็นชอบค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ดูจากรูปภาพนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เห็นแต่ทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตรงกับคำพังเพยว่า คืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล ซึ่งมีความหมายว่าเวลาที่ออกทะเลอย่าประมาท เพราะอาจเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อค่ะ ยกตัวอย่างต่อมานะคะ จากรูปภาพก็จะตรงกับคำพังเพยว่า ลางเนื้อชอบลางยา คำว่าลางนะคะก็คือบางหรือบ้าง เนื้อก็คือเนื้อตัวหรือร่างกายนะคะ ยาก็คือยารักษาโรคนะคะ ร่างกายบางคนถูกกับยาบางชนิด ใช้แล้วรักษาโรคหายได้ แต่ร่างกายบางคนใช้ยาชนิดเดียวกัน ก็รักษาโรคไม่หายนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ หมายความว่าของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของสุภาษิตนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้ก่อนนะคะ สุภาษิตก็คือถ้อยคำที่กล่าวเพื่อให้คติสอนใจ ให้ประพฤติดีงามถูกต้องนะคะ มาดูตัวอย่างสุภาษิตค่ะ จากรูปภาพนะคะก็มีคนนะคะที่กำลังจะซื้อผ้าอยู่นะคะ ซึ่งจะตรงกับสุภาษิตว่าคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ความหมายนะคะก็คือจะพิจารณาคนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ให้พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ ยกตัวอย่างสุภาษิตต่อมานะคะ จากรูปภาพนะคะก็จะมีเรือนะคะที่กำลังขวางทางน้ำอยู่นะคะ ซึ่งจะตรงกับสุภาษิตว่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือนะคะ มีความหมายว่าอย่าขัดขวางผู้ที่มีอำนาจนะคะ ซึ่งเป็นคำพูดเชิงเตือนสติค่ะ ยกตัวอย่างต่อมาค่ะ จากรูปภาพนะคะก็จะเห็นนกที่กำลังบินอยู่นะคะ แล้วก็จะเห็นหางนะคะ ซึ่งตรงกับสุภาษิตว่ารู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางนะคะ มีความหมายว่ารู้จักเอาตัวรอดหรือปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ค่ะ ยกตัวอย่างสุภาษิตต่อมานะคะ จากรูปภาพนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าถ้ามองก็คือจะเป็นนรกกับสวรรค์นะคะ ซึ่งจากรูปภาพนี้เนี่ยก็จะตรงกับสุภาษิตว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ ความหมายนะคะ หมายความว่าคนเราทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เห็นเด็กนักเรียนที่กำลังตั้งใจเรียนอยู่นะคะ กำลังทำงานนะคะของตัวเองอยู่นะคะ ซึ่งตรงกับสุภาษิตว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ หมายความว่าจะทำการใดๆ ควรคิด ควรศึกษาพยายามทำด้วยตัวเองอย่างสุดความสามารถ ก่อนที่จะไปพึ่งพาหรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ เพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ย ผู้อื่นก็อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ ยกตัวอย่างสุภาษิตต่อมานะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สภาพความเป็นไปของร่างกายนะคะ ที่ปราศจากโรคภัยเรียกว่าสุขภาพนะคะ ใครไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ยกตัวอย่างสุภาษิตต่อมาค่ะ จากรูปภาพนะคะ ก็จะเห็นมีคนที่กำลังตักน้ำนะคะ แล้วก็เห็นเงาของตัวเองในน้ำนะคะ ซึ่งจะตรงกับสุภาษิตว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงานะคะ มีความหมายว่าให้รู้จักฐานะที่ต่ำต้อยกว่าของตนนะคะ และเจียมตัวค่ะ ยกตัวอย่างสุภาษิตต่อมาค่ะ ก็คือ รู้จักเก็บ รู้จักเขี่ยนะคะ ซึ่งมีความหมายว่ารู้จักหาและเก็บออมค่ะ ตัวอย่างสุภาษิตต่อมาค่ะ เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เมื่อคนเรามีเมตตาต่อกัน ความอาฆาตพยาบาทกันย่อมไม่มีไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีแต่ความสุข ความสดชื่นร่มเย็นตลอดไปค่ะ ตัวอย่างสุภาษิตต่อมานะคะ คบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นนะคะ การอยู่ร่วมกันนะคะ การไปมาหาสู่กัน การทำกิจการงานร่วมกัน หรือมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ คนในโลกเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือคนดีนะคะ คนดีเนี่ยก็คือคนที่คิดดี พูดดี และทำดีนะคะ ประเภทที่สองก็คือคนที่ไม่ดีนะคะ คนที่ไม่ดีก็คือคนที่คิดชั่ว พูดชั่ว และทำชั่วนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เมื่อคบกับใครนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับคนคนนั้นค่ะ ตัวอย่างสุภาษิตต่อมาค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ความหมายนะคะก็คือความสำเร็จย่อมเกิดกับคนที่มีความพยายามค่ะ เหมือนกับเต่านะคะ ถึงแม้ว่าจะคลานช้านะคะ แต่ก็สามารถเดินเข้าเส้นชัยนะคะ ได้ก่อนกระต่ายค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ โลภมากลาภหายนะคะ มีความหมายว่ายิ่งละโมบโลภมากอยากได้ไม่รู้จักพอ สุดท้ายก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เหมือนกับนิทานเรื่องไข่ห่านทองคำค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับคำพังเพยและสุภาษิตไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้เกี่ยวกับหลักการใช้คำพังเพยและสุภาษิตให้ถูกต้องนะคะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะทำได้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องศึกษาความหมายของคำพังเพยและสุภาษิตให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วนำสุภาษิตและคำพังเพยเนี่ยมาใช้อยู่เสมอค่ะ ต่อมานะคะ ประโยชน์ของการใช้คำพังเพยและสุภาษิตนะคะ ที่เราเรียนไปเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับตัวเราบ้างนะคะ คำตอบก็คือทำให้ข้อความที่สื่อสารชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วยังเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ พิจารณาสำนวนไทยที่คุณครูกำหนดให้นะคะ และให้นักเรียนบอกว่าเป็นคำพังเพยหรือว่าเป็นสุภาษิต เราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ขิงก็รา ข่าก็แรง เป็นคำพังเพยหรือสุภาษิต จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ คำพังเพยค่ะ มีความหมายว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนพอๆกันนะคะ ไม่ใช่เป็นคำสอนนะคะ ก็เลยเป็นคำพังเพยค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น เป็นคำพังเพยหรือสุภาษิต จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เป็นสุภาษิตค่ะ มีความหมายว่ารู้จักผ่อนปรนนะคะ เข้าหากัน มิให้กระทบกระเทือนใจกัน รู้จักถนอมน้ำใจไม่ให้ขุ่นเคืองกัน ซึ่งเป็นคำสอนค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง เป็นคำพังเพยหรือสุภาษิต จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เป็นสุภาษิตค่ะ เพราะว่าเป็นคำสอนนะคะ สอนว่าอย่าวางใจหรือไว้วางใจใครคนอื่นง่ายเกินไปนะคะ จะทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังได้ค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด เป็นคำพังเพยหรือสุภาษิต จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เป็นคำพังเพยค่ะ มีความหมายว่าฟังความไม่ชัดเจนนะคะ แล้วนำไปพูดต่อผิดๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่คำสอนค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะ อย่าเล่นกับไฟ เป็นคำพังเพยหรือสุภาษิต จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เป็นสุภาษิตค่ะ ซึ่งเป็นคำสอนนะคะ สอนว่าอย่าลองดีเสี่ยงกับสิ่งที่รู้ว่าจะเป็นอันตราย หรือผู้ที่มีอำนาจบารมีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบคำถามของคุณครูได้ถูกต้องหมดทุกข้อหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอมอบหมายการบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ข้อ สาม ใหญ่นะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนแต่งเรื่องความยาว สี่ถึงห้า บรรทัด ตั้งชื่อเรื่อง แล้วเขียนสรุปด้วยสุภาษิตหรือคำพังเพยที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะ สามารถใช้ดินสอในการเขียนแต่งเรื่องได้นะคะ เพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจเขียนผิดแล้วต้องลบนะคะ เพื่อความสะอาดคุณครูก็เลยอนุญาตให้ใช้ดินสอได้นะคะ ทีนี้ค่ะ ตรงที่ให้เขียนสรุปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เรื่องนี้ตรงกับหากนักเรียนแต่งนะคะ แล้วนักเรียนสอดคล้องกับสุภาษิตนะคะ ให้นักเรียนเติมว่าสุภาษิตนะคะ สุภาษิตว่าอะไร เช่น เรื่องนี้ที่นักเรียนแต่งเนี่ยตรงกับสุภาษิตว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ นักเรียนก็เขียนไปนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะแต่งแล้วสอดคล้องกับคำพังเพยนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นเรื่องนี้ตรงกับคำพังเพยว่า เช่นอะไร เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้างแบบนี้นะคะ มอบหมายการบ้านหน้าต่อมานะคะ คือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าคำพังเพยหรือสุภาษิตทางซ้ายนะคะ เติมลงในช่องว่างหน้าข้อความทางขวาที่มีความหมายตรงกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ขอให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำการบ้านของคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ